ไปเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงเกิลเบลเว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 ลวันนี้พี่ตองมาเที่ยวที่สวนพันษาทวีชน
สวนพฤกษศาสตร์
สวนพฤกษศาสตร์ทวีชลค่ะ สวนพันษาแล้วหนึ่ง สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีไปแล้ว
อ้าว
ปิงปิงปิง
ตรง
ตรงอย่างเดียวลูกตรงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะตรง เอ๊ะนั่น
ตรงนี้เป็นแปลงกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นเข้าไป ด้านใน
ต้องไม่อยากนำ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะไปเข้าเขาวงกตกันเลยค่ะ
เออ
เข้ากันเลยค่ะ ถ้าหลงก็คือหลงนะคะ
ถึงทางแยกที่1นะคะ น้องปิง
เข้าอันนี้
โอเค
ขวด พ่อช่วยจำด้วยนะขวดน้ำเขียวคือทางเข้า
ตรงนี้จะเป็นวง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 
เห็นนี้นะคะ
เลยตามน้องปิง
ตรง นี่ทะลุออกไปเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้น พี่ตองจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะคะ
เห็นไหมนะ
ขึ้นบันไดไปดูสิ อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
ขั้นนึง อีกขั้นนึงกลัวพ่อจับไว้อยู่
เอาตองรอด้วยสิ ทางเข้าหรือเปล่า องตอง
พอแม่เดินมาก็แย่เลยนะ ทางออก เย้ แต่พี่ปิมเป็นคนนำ
ค่ะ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 
เป็นคนนำออกแต่ปิมเป็นคนนำไปเรื่อย
เย้ สวนสวยมากเลยองตอง
ขึ้นเลย
ตรงนี้เป็นสวนหินนะคะ ตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาสสวยงามมากเลย บ้านต้นไม้มีน้องกระต่าย ดงน้ำตกกล้วยไม้แคคตัสและเฟิร์น เข้าทางนี้ กระโจมใบไม้ โอ้โห ตรงนี้เป็นสระน้ำ แล้วตรงนู้นมีน้องเป็ดเป็ด แปลงกล้วยไม้ ด้านหน้านี้เป็นกระโจมเฟิร์น กระโจมเฟิร์นค่ะ กระโจมกระบองเพชร นี่น้องถังทอง แปลงสับปะรดสี ดอกหน้าวัว ดอกกล้วยไม้แสนสวย ได้ไหม โอ้โห เก่งมากเลย
ได้แค่นี้แหละ
<laughs> ฐานทรงตัว อุ้ยอุ้ยเก่งมาก สุดยอดเลย เอา ขึ้นไปได้ไงอ่ะ ล่องเรือเหรอคะ
ล่องเรือไปเที่ยวทะเลหนังเรือโดเลดังดูปักกาลัง เอ้ย
เราจะไปต่อกันที่กรงสัตว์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 หยุดที่กรงที่หนึ่ง บัฟฟาโล
Buffalo.
เป็นไร อุดจมูกทำไม
เน้น
How many buffalo did you see?
<laughs>
โฟ
Four?
ฮะ
ปิง
ต้องเขียนต้อง
น้องม้า
เขาบอกว่าเป็นควายไทยลูกแต่เขาเอาลูกควายตัวอื่นมาใส่
กำลังทำอะไรอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ
ต้องปิงว่าเจอติดตูดจริงๆเป็นช้างน้อยแหม <laughs> เนี่ยเราเห็นไหมเห็นช้างน้อยไหมห้อยอยู่
อิ ว <laughs>
ปิงบอกติด ไม่เข้ามาดู
นี่เป็นบ้านเห็ดมาใหม่
ไม่มีอะไรใช่ไหมโซนนู้นแต่ในนี้มีเครื่องฟูจิ
จริงเหรอ
ที่บ้านอะ แต่เล็กกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เหมือนที่บ้านเลยแต่เล็กกว่า เรามาถึงจุดที่เป็น ไฮไลท์ของที่นี่คือ
บ้านขนมหวาน
บ้านขนม
ไม่ใช่เขาวงกตเหรอ
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ไงคะ <laughs>
บ้านของเล่น
โอ้ยข้างในมีน้องเป็ด น้องกระรอก น่ารักจังเลย
ไก่ ทุกคนเดี๋ยวพี่บางจะทำนักเก็ตเอ้ยไม่เอานักเก็ตละเอาเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดให้กินนะคะ คุณลูกค้าค่ะอาหารได้ที่แล้วค่ะ นี่
อ้ำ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 
กินหมดแล้ว ทำหมดแล้วค่ะ
กรงน้องนกยูง กรงน้องนกยูงสีขาว สวนสัตว์ พี่ปิง ในนี้ก็จะมีกวางแล้วก็มีนกกระจอกเทศนะคะ เอ้า เป็นไร น้องจ๊ะเอ
มันกินลวดอ่ะ
หิว แล้วก็มีน้องกวางอยู่ข้างหลัง
อันตราย ทุกคนเมื่อกี้พี่ตอง bye bye กวางอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ bye bye พี่ตองกลับด้วยนะรู้ไหมมัน bye bye ยังไง มัน bye bye อย่างเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ย
สวัสดี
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 สวัสดีค่ะพี่
ตั้ง ให้พ่อเป็นพ่อให้อีกละ ต้องให้สิลูก
มันโดนมือปีน
เออ
กลัว อันนี้มีตรงไหนบาดไหม
ไม่มีครับ
ดูเขากำลังต่อสู้ดูจระเข้
อ่ะตัวนี้อ่ะ
แม่ดูเขา พ่อก็หลอกมันอยู่เนาะ
ไม่ได้หลอกง่ำ
ไม่หรอก
เฮ้ย
ให้ดู
พ่อจะเอาไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะมานะ
เย้
มันไม่ต้องให้ก็ทำของพ่อก็ได้วางไว้เฉยๆก็ได้
มันได้หลายตัวตอนแรกมีตัวเดียว
เฮ้ย นางมีความสามารถสุดยอด
ตัวไหนจะเห็นไหมตัวไหนจะเห็นไหม
เย้
วางเลยปิงวางเลยวางเร็วปิงวาง
มัง
ปิงวางเลยปุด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 แน่
กินแบบอร่อยอร่อย
เออ
ของต้องอ่ะต้อง
นี่เป็นสะพานสโนไวท์นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นจุดให้อาหารน้องปลา ตรงนี้เป็นตัดต้นไม้เป็นรูปนกฟลามิงโก้ทุกคน
ว้าว
ตรงนู้นมีน้องหงส์น้องเป็ดด้วยน้องห่าน
โอ้เยอะอยู่นะ
สองมือสองมือ
ปลานิล
เหรอปลานิลเหรอรู้ด้วยเหรอ
ปลาสีดำอ่ะ
เออถูกต้อง
โยนเลย
หนึ่ง พร้อมกันนะ
อ่ะ
ไป
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ไม่เห็นปลาซากระตัวเลย
มันไม่เห็นกระเบือกระบาดเลย ถ้าตองให้ตรงนี้มันจะมากินเองไหม
เออ
แบบตัวมันเพราะตรงนี้น้ำมัน
เป็นโซนปาล์มนะคะ
ตั้งตาม
หลังจากที่พ่อทำกุญแจตกน้ำ <laughs> ตอนนี้
ดวงซวย เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ ครั้งหน้าจะมาทัวร์ให้ครบเลย วันนี้มาไม่ครบอ่ะน้ำก็ไม่ได้เล่น